โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมเฟย์ Channel ครับ นี้มาเล่นมาครับครับ เปลี่ยน skin แป๊บ เฮ้ย Red Body Light โอ้แม่สาวน้อย นี่นะครับ skin ทั้งหมด แต่ผมขอเลือก skin อาชิบหาย ไม่มีเหรอ What the นี่ไงครับสตีฟ โอเค ไปเลยนะครับเซิร์ฟแรก อยู่คนเดียวครับไม่เสียบัตรขอรบกวนด้วยนะครับ ตื้อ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  You spin you my head right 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 What you say? What you say? You spin you my head เราจะมาขุดนี่อ่าชิบหาย อันนี้นะครับ เราจะขุดนี่นะครับอ่าล้มกันเป็นแถว วันนี้ มาหาอะไรเล่นนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอคุณผู้ชมนานนะครับ อืม สร้างอะไรดีหนอ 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 เฮ้ย สร้างอะไรดีหนอ เอากุญแจ กุญแจ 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 อันนี้ผมไม่สอนทำนะครับ คุณอยาก เห็นคุณก็ไปดูช่องของพี่เขานะครับ สอนทำบ้านลับด้วยกันเปิดช่วย จะ แค่การตกเบ็ด ตึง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  What เออสรุปผมจะออกยังไงอ้อทางนี้ นี่แหละครับ ที่นอนผมอีกกระโลงศพ อืม ไปละ What the heck? What the heck? What the heck? What What the crap? โยนไป โยนไป อ้าววันนี้จะมาทำสนามแข่ง ห่างกันแค่นี้ จืดจืด โดดได้อยู่มั้งเนาะ นี่นะครับ What the นี่คือจุดเซฟนะครับ นี่นะครับ อึ๊บ นี่ ไม่ได้ What นี่เปิดประตู นี่เป็นประตูอีกข้าง นี่คือบ้านหลังแรกของผม ผมชื่อนายชาตรี วันนี้มาเดินเล่น อืม เอาเดินเดินเดินแล้วก็ต้องเดินเดินเดิน เอาเดินเดินเดินซ้ายเดินขวาเดิน เดิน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  เออผมอยากจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับ สมาชิกผมสิบเอ็ดคนแล้วว่า เออแล้วกูจะดีใจทำเพื่อ นี่แหละครับคือการก้าวหน้ากับชีวิตของผม จืบถ่ายซะอีสัตว์ นี่ นี่ บิน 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 จึ๊บ ขุด ไม่มีอะไรเล่น ขุดเล่น ไม่มีอะไรเล่นแต่ขุดเล่นได้ อืมเป็นไงบ้างครับ ไม่มี pickaxe อะไรที่จะขุด blaze rod ได้นะ นี่ครับ เมืองอยู่ข้างบน แต่เราอยู่ข้างล่าง โอ้แม่สาวน้อย ผมจะบินเข้ากับรูเดิมฟัก ไปฉันจะหา คุณผู้ชมเคยชักว่าวไหมครับ ผมเคยนะครับ ชักว่าวจุฬาครับ ไม่มีเล่นเล่นเล่นมุกคนเดียวดีกว่า หมาร้อนฮอทดอก อ้าวล้อเล่นนะครับ อันนี้ผมไปเอามุกเพื่อนมา ชีวิตนี่เบื่อนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ